สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด วันนี้มีสองข่าวมาบอก พี่น้องอสม สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด สองทุ่มเศษๆพี่น้องอสมฟังสองข่าวดังต่อไปนี้ครับ ข่าวที่หนึ่งครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยที่จังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด บอกว่าส่งร่างกฎหมายร่างพรบอสม ไปสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ โดยเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด ที่โรงพยาบาลคำเขื่อนแก้ว โรงพยาบาลอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ จังหวัดยโสธร นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพิธีเปิดโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข อสม มั่นคงสาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี และท่านก็เป็นประธานในพิธีเปิดงานนี้ และก็เป็นประธานเปิดอาคารผู้ป่วยนอก และอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วด้วยนะครับ แล้วก็นายสมศักดิ์เทพสุทินก็กล่าวถึงความคืบหน้าพรบอสมว่าอสมยโสธรเป็นที่แรกที่ได้ทราบข่าวดีนี้ นะครับ เอาละครับ ก็จะไม่พูดมากนะครับ ก็จะสรุปสรุปให้ฟังถ้าอ่านข่าวแบบละเอียดก็จะเยอะกว่านี้ ก็เป็นว่า ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านบอกว่าท่านได้ลงนาม ในการส่งร่างพรบอสมนี้ไปสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ แต่ว่าขั้นตอนไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งไปสภาผู้แทนราษฎรทันทีเลยนะครับ จะต้องไปผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อน โดยเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินได้ลงนามในหนังสือ ส่งร่างพรบอสมถึงสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีนะครับ เป็นร่างพรบที่สรุปการรับฟังความคิดเห็นเรียบร้อยแล้ว คือร่างพรบนี้ได้ผ่านการตรวจพิจารณาจากคณะกรรมาธิการ คณะคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วนะครับ พอตรวจ ตรวจพิจารณาจากคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้ว ก็ให้พี่น้องประชาชน แสดงความเห็นต่อร่างพรบอสมนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกแปด จนถึงไม่เกิน สิบ พฤษภาคม หกแปด ก็ให้แสดงความเห็นไปแล้ว และพอวันที่ สิบสาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ลงนาม ในหนังสือแล้วก็ส่งร่างนี้ ไปยังเลขานุการคณะรัฐมนตรีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ วันที่ สิบสาม ส่งไปแล้วนะครับ ลงนามแล้วส่งไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ สำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีก็จะได้เสนอร่างนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบต่อไปนะครับ และเมื่อคณะ และเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างแล้ว ก็จะมีการส่งร่างนี้ที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วไปยังสภาผู้แทนราษฎรต่อไป หากสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาออกกฎหมายเสร็จก็จะให้สวพิจารณาตามลำดับ และประกาศใช้กฎหมายตามขั้นตอนต่อไปนะครับก็ติดตามข่าวเรื่องการออกกฎหมายพรบอสมกันต่อไปนะครับพี่น้องอสมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องข่าวที่หนึ่งที่นำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมวันนี้นะครับ ข่าวที่สองครับ วันนี้วันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ย้ำ ถ้าครั้งหน้า ยังได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกจะสานต่อกฎหมายรองตอบแทนภาระงานบุคลากรอสมอสสสรุปสั้นๆเลยนะครับ เมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือวันนี้แหละครับที่โรงแรมกราฟกรุงเทพมหานคร นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพิธีเปิดงานคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ภายใต้วิถีเขตเมืองโดยได้กล่าวตอนหนึ่งในการบรรยายพิเศษเรื่องรัฐมนตรีสาธารณสุขพาอสมนับขาบ ลดโรค เอ็น ซี ดี ท่านก็บอกว่าวันนี้เป็นการพบกันครั้งแรกกับอสสอสสก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะครับก็จะเน้นย้ำเรื่องการนับขาบ ที่จะต้องออกไปช่วยรณรงค์กับประชาชนในสัดส่วนอสสหนึ่งคนต่อประชากรห้าสิบคนนะครับ ทีนี้ท่านก็พูดถึงเรื่อง ถ้า สามารถช่วยประชาชนลดความเจ็บป่วยจากโรค เอ็น ซี ดี ได้ถ้าลดได้จริงจะทำให้ลดงบประมาณลงได้ นะครับลดงบประมาณในการรักษาผู้ป่วย เอ็น ซี ดี นี่แหละ จากนั้นท่านบอกว่าจะนำเงินส่วนนี้ เข้าบัญชีนอกงบประมาณมาให้กับอสมอสสเพื่อตอบแทนในการทำงานหนักนะครับซึ่ง ท่านบอกว่าเมื่อเราประหยัดเงินจากงบบัตรทองจากการลดโรค เอ็น ซี ดี เมื่อเหลือเมื่อเงินเหลือเราสามารถเขียนกฎหมายรองในการแบ่งปันผลประโยชน์โดยให้อสมอสสได้ประโยชน์และบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้ด้วยจากงบประมาณค่ารักษาที่ลดลงเพราะมันเพราะมันช่วยกันหมดท่านบอกอย่างนั้นแต่รายละเอียดจะทำอย่างไร หากผมได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมัยหน้าอีกผมจะทำต่อให้เสร็จเรียบร้อยนายสมศักดิ์กล่าวนะครับ ทั้งหมดก็คือสองข่าวที่นำมาแจ้งอสมวันนี้ครับก็ติดตามข่าว การทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกันต่อไปนะครับว่าท่านจะ ผลักดันที่เป็นเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่อสมได้มากน้อยขนาดไหนในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในครั้งนี้และท่านยังบอกว่า สมัยหน้าถ้าท่านได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกจะผลักดันกฎหมายรองเต็มที่เพื่อให้ นำเงินมาช่วยเหลืออสมให้ได้ครับ จากการลดจากการที่งบประมาณ รักษาผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ลดลงเนี่ยจะขอเงินส่วนนั้นมาช่วยอสมในการเพิ่มรายได้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ